สวัสดีจ้า วันนี้มีกาแฟใหม่มาแนะนำ ซึ่งปกติเราก็ไม่ได้กินกาแฟผสมนม นี่นี่จะเขียนชัดเจนเลยนะว่า triple espresso ตัวเนี้ย มันจะมีการผสมนมนะ ถ้าใครชอบแบบกาแฟ ดำก็ไม่ ควรกินอะไรเงี้ย แต่นี่แค่อยากลอง แล้วก็อันนี้ก็จะบอกว่ามีการเพิ่มช็อตเอสเปรสโซ่ค่ะ ไปถึงสามช็อตนะคะ เดี๋ยวเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปชิมกันเลย
เข้มอยู่
น้ำตาลน้อยนะคะ ไม่ไม่เยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความเข้มอยู่ ตัวนี้ตัวนี้นะคะก็จะให้พลังงานอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลแคลนะคะ แล้วก็น้ำตาลที่ แปด ก็ เอ่อเท่ากับ สอง ช้อนชา นะคะ ซึ่งอย่าลืมนะคะว่า สาธารณสุขเขาบอกว่าผู้ใหญ่ควรกินน้ำตาลได้แค่หกช้อนชานะคะ อันนี้ก็คือว่ากินขนมอื่นไม่ได้แล้วนะ นี่คือไขมันอยู่ที่สองนะคะ แล้วก็โซเดียมที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจ้า ก็หวานน้อยอยู่นะคะ แต่ถ้าใครชอบกาแฟนมก็ลองดูกันค่ะ ในราคาเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบบาท